จุดนี้ข้ออย่างนึงนะนี้ แต่ว่าประมาณช่วง นี้แล้วมันมีรถส่วน ไปกับรถแต่ว่าไม่ใช่จุดนี้นะ รถส่วนกับรถซึ่งไปตัดหน้าซึ่งมัน มีการเสียชีวิตมันจะไม่
ให้กำลังใจกันนะครับทุกคนทุกฝ่ายนะครับเราก็ช่วยกัน ให้มันลดอุบัติเหตุได้นะครับ น้องๆมูลนิธิด้วยนะครับแล้วก็พี่ๆอบต.นาเคียนเจ้าหน้าที่ทั้งหมดด้วยนะครับ เรามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับเพื่อที่จะลด อุบัติเหตุนะครับบริเวณนี้นะครับ